แต่กูว่าเปลี่ยนอยู่ได้ ทำดีก็ได้ แล้วแต่มันคือเขาไม่บังคับ เออแล้วแต่ เราจะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แล้วแต่เราเขาไม่บังคับ มันอยู่ที่ความสมัครใจของเราอ่ะเออ
ไม่ไหวแน่เลยเหี้ย ต้องหลอยป้อมมันมันได้
เราสนใจไหมเราอยากออกไหมเออถ้าว่าเออมันอยากออกเขาก็บังคับไม่ได้ถ้ามันไม่อยากออกเขาก็บังคับมันไม่ได้
หืมไอ้สัตว์
มันไม่อยากออกแต่ค่อยบังคับมันไม่ได้ นี่ มันนี่ความเป็นส่วนตัวนี่ เออแต่คือว่า
โปรเหรอพี่เก่ง
ถามถามส่วนตัวแค่เนี่ยมีพวก
ดูพวกเล่น
หึ
ไหมมั่ง
โปรอะ
โปโปโป
เออ โคกอยู่มันแล้วกูบอกเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
พี่เก่งโปรเหรอ
หึ
อยู่บอกไอ้
เหรอ
อะไรอะ
กู
พี่เก่งโปรอะ
ตอนสมบูรณ์นั้นเพื่อนกับบอกมึงกูบอกเพื่อนอยู่
มันเลยเฮียโปเลยอะ
เออเพื่อนอยู่กูบอกไว้บางที่บางคนก็อยู่บางคนก็อยู่ว่าเออเอาทำไรอะเออแล้วนี่เนี่ยคือว่าอะไรเนี่ยเออแต่แค่ว่ามันจะอยู่แต่มันว่าอ่อนนะถ้ามันว่าอ่อนนะมันเสียคนง่ายนะก่อน ก่อนแค่นั้นถ้าว่ามันว่าอ่อนมันเสียคนง่ายนะก่อนไอ้จริงๆนะมันว่าไม่มีหัวก่อนมันกันนะบอกเลย
เดี๋ยวลอยป้อมเอง เบย์มาไปช่วยเพื่อนดิ
พอมันเป็นไปได้เลย เราก็หยุดมันไม่ได้เลยนะ เออ อืม เดี๋ยวมันติดล้างไปก็จะได้ติดโลกมันมีหลายตายเนี่ย มันจะไปตั้งมันไป เต้นเนี่ย ได้เองนั่นไอ้แค่นั้นก่อนเลยอ่ะกลัวแหลกยาเลยมันไม่ได้เล่นมา กลัวแหลกยาเลย กลัวแหลกยาแล้วนะแค่ เพื่อนอยู่แล้วมันนะเพื่อนอยู่เอาตัวแหลกยาแล้วมันนะ
เอาไม่ตาย
เออ แต่ถ้าว่าอยู่กับเพื่อนนั้นก่อน เออ เนมันจะไง เนมันจะสองตัวผู้เลย
ต้องหวานฟ้ารอบทิศอะ จริงถึงจะเห็นมันอะ
เออเน มันใจเลยกับมึงเด้อ เนว่าอยู่กัน
เก็บไว้เถอะ เอาหวานดีกว่าปักหวานรอบทิศอะ หวานฟ้ารอบทิศเลย
ไปแล้วนั้น ด้วยตาม เล็กไม่อยู่ มัน
โอ้โห
เล่นยา มันได้เยียขึ้นเลยแบบคืนบ้านเลยนะ ตอนนั้นนั่นที่กูไปอัน กูกล้าเลยว่ากูไม่ได้เลยกูเห็นเดียวตายกูว่างั้นกูกล้าอีไม่ได้เลยนี่ มันใช่กูกล้าอีไม่ได้เลยกูเห็นเดียวตายแล้ว แต่ทุกคนนั้นถูกวายเบียร์แบบที่หน่อยจะทำเพื่อได้ตายยังไงละมั้ง เออ กินเหล้านะ เออยันกูเจอกูร้องเยอะ ไว้ตรงนี้ เออไว้ตรงนี้ เออ เออ
มันออกอาไหมล่ะ เฮ้ยอาอยู่ในป่าเนี่ย
อืม
ที่กูติ๊กอะ อาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเออที่กูติ๊กไว้อะ เออนั่นแหละ
ไม่ได้แน่ละ แต่มันก็เล้งแต่มันก็ไปเล้งอ่ะมันอะไรก็มันมัดเงาแบบนี้ มัดเงา
กูออกแล้วแยกล่างอะ
อืม
เราก็ไปตุ๋ยมันไม่ได้อยู่ดีเพื่อ แต่ถ้ามึงอันตีไปแล้วก็ไม่กลัวแล้ว เอาอีกแล้ว แล้วกูมีอันตีอยู่ วิ่งมาละ
ตายอยู่ แล้วก็เหลือแล้วก็ มันไม่ได้ละ ไปเหลี่ยมไปเหลี่ยม
เฮ้ยแล้วจะลอยมันได้เหรอวะเนี่ย
โตของเขาไปเหลี่ยมแล้ว
มันไม่มีใครไปตุ๋ยถ้ากูไปตุ๋ยเหี้ยเดี๋ยวพวกมึงก็กันไม่ได้ ให้กูตุ๋ยเหรอ
เออ เออ เรื่องอะไร